สวัสดีค่ะพี่น้อง แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะคะเด้อมาแล้วท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม เอาท่านผู้ชมสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้โชคหมานกันบ่เมื่อวานนี้มาตามนัดเด้อค่ะเด้อเลขเด่นวิ่งรูดท่านผู้ชมเด่น 8 กับ 9 วิ่ง 9 รูด 9 มาตามนัดเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้แตกทั้ง 3 รอบเด้อท่านผู้ชมได้กันบ่โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชม รอบ VIP 3 ตัวแตกเด้อท่านผู้ชม บอกแล้วว่าอย่าเผลอฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ลาวพัฒนา มีท่านใดโชคหมานกันบ่นอท่านผู้ชมลาวพัฒนาหนูน้อยฝันแม่นเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาเลขเบิ่นเด้อท่านผู้ชม 0055หนูน้อยบ่ได้เด้อค่ะเด้อหนูน้อยไปเบิ่นไว้ 11 22 33 44 88 99 หลอดปองขาดปัดบัดเดียวท่านผู้ชม ท่านใดถือกะยินดีนำเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ปราบเซียน ปราบเซียนได้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ เลขฝันแอดมินหน่อยฝัน แม่นเนาะค่ะเนาะฝันว่าเห็นเด็กหน่อยผู้หญิงฝาแฝดก็เห็นแต่คอมเมนต์แม่ FC เพิ่นก็บอกว่า GG 77 GG 88โอ้ยหนูหน่อยก็ทื่นไป 11 22 33 44 88 99พู้นแหล้วท่านผู้ชมข้ามไปเลยบ่คิดว่าสิออก00กับ55เลยท่านผู้ชม ปรับเซียนคักเนาะท่านผู้ชมลาวพัฒนาเอ้าหวดหนาสู่ต่อท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยนะคะเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมปังด้วยค่ะเด้อสามแตกสามรอบเนาะค่ะเนาะกาชาด กาชาดยังหลุดอยู่เด้อค่ะเด้อพิเศษเข้าไปที่หาเก้าเก้าหาตัวกลับท่านผู้ชม เจาะแตกหกคูเด่นอ้อเมื่อวานนี้ปังคักเด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ปังคัก15คู่วินปกติ68 86ตัวกลับคันเข้าตัวกลับในสิเข้าแต่ตัวกลับเด้อท่านผู้ชม VIP 39 839 839 3ตัวแตกเด้อท่านผู้ชมรอบ VIP เด้งล่างน้ำ94ตรงๆ เมื่อวานนี้เจาะแตกถูกดอกเด้อท่านผู้ชม 86 95 94 93 นี่อยู่ใน15คู่วิน วิ่ง 9 รูด 9 59 39 94เมื่อวานนี้ปังเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อเจาะแตกทุกดอกนะคะฮานอยนี่บ่ค่อยพลาดดอกท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมหนูน้อยบ่ค่อยพลาดแต่ว่า ต้องเอาหมดทั้ง15คู่เด้ท่านผู้ชม ต้องเอาหมดทั้ง15คู่ แล้วก็ได้แล้วคือหยุด บางมือกะมาสองรอบสามรอบเนาะค่ะเนาะบางมือกะมาแค่รอบเดียวคู่เดียวเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมเอาท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์ NOO 1599นะคะ อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อกันเลยนะคะฮานอยมัดรวม เน้นพิเศษปกติและ VIP นะคะ วันที่ 8นอยมัดรวมนะคะ กาชาดพิเศษปกติและ VIP เน้น3รอบเด้อค่ะเด้อเน้น3รอบพิเศษปกติและ VIP นะคะฮานอยมัดรวมวันนี้นะคะเลขเด่นจับวิน 902356เมื่อวานนี่แตก3รอบเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้สิมาบ่มาลุ้นไปนำกัน เด่น 9 กับ 0 นะคะ วิ่งรูดเดี๋ยวจังเบิงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เลขเด่นประจำวันชนกับในสูตร2ตัวเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้สิหลุดหรือสิเดินต่อเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขาคักเขาเนี่ยเลยค่ะเด้อ15คู่วินนะคะมี90 92 93 95 96 02 03 05 06 35 36 และ 56 เดี๋ยวท่านผู้ชมหน่อยเขียนผิด 23 25 และ 26 นะคะ อ่ะ ครบแล้วเนาะท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 9 0 9 2 9 3 9 5 9 6 0 2 0 3 0 5 0 6 2 3 2 5 2 6 3 5 3 6 และ 56 นะคะ แอดมินหน่อยเขียนสลับตำแหน่งกันเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูด วิ่งรูดมื้อนี้แอดมินหน่อยเจาะไปที่รูดศูนย์เด้อท่านผู้ชม เด่นประจำวันบ่ชนกับเด่นในสูตรเลยท่านผู้ชม แต่ว่าชนกับเลขติด เด่นก็คือเก้ากับศูนย์ เด่นในตารางเด่นสุดๆ เนาะค่ะเนาะ วิ่งศูนย์รูดศูนย์สิมาบอ เด่นประจำวันชนกับเด่นในสูตร หนูน้อยวันนี้นะคะ มีสอง มีห้า สองโตเท่านั้นบ่ชนกับเด่น หกคู่เด่นเน้นเจาะหนูน้อยสิเจาะเลขเด่นใส่กับเด่นประจำวันเด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ 02 05 06 0 สิมาบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าเก้ากับศูนย์ต้องมาหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม หรือมาสองตัวนะคะ สองตัวนี้พลาดยากคือกันได้อท่านผู้ชม 02 05 06 92 92 96 และ 26 นะคะ สองคู่วัดใจนะคะก็สิเป็น 05 กับ 02 นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ได้แล้วคือหยุดนะคะ วันนี้ เมื่อวานนี้เข้าทั้งสามรอบเด้อท่านผู้ชม สามตัวแตกพร้อม เด้งบนและล่างวันนี้ ถ้าบ่มั่นใจก็หยุดก่อนเด้อท่านผู้ชม ถ้าบ่มั่นใจหยุดก่อน เอาต่อมาชุดสามตัว เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สามตัว 20 คู่ท่านผู้ชม 20 คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นกาแฟยาสีฟัน หรือว่าสบู่เด้อค่ะเด้อ แอดไลน์ ID NOO1599 นะคะ หรือโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 081 862 3581 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ขาวชะงุ้ม แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ที่มีปัญหาปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆนะคะ เสียวฟันบ่อยๆนะคะ ลองมาสั่งยาสีฟันสมุนไพรนำหนูน้อยไปใช้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใช้ดีอีหลีท่านผู้ชม ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ แพ็คละ 190 บาท ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์สั่งซื้อหรือโทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีสินค้ามาแนะนำเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนสนับสนุนนำแน่เด้อค่ะเด้อ อยู่ใต้คลิปวิดีโอท่านผู้ชม คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าสนใจถ้ามักกะทำการสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยทุกทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ